ครับสวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับ มีผ้ามาใส่หนูนะครับห้อยเขาใส่เหรอครับเห็นปะ นี่ห้อยเขาใส่ละมาซ้ำไม้เขาครับมือ ว่าผมลองมาดักเล่นๆครับมาใส่บวงสี่หลังครับบวงบนนี้หลังหนึ่งครับ แล้วน้ำปลาเขาเนี่ยครับ ถ้าเขาเกี่ยวมือนะครับ ใส่อีกสี่สามสี่หลังครับอุ้ยตำสุหลังครับครับผมใส่มัวๆนะครับเพราะแบบ มันแลนทัวร์นะครับมันไม่ค่อยมีเห็นทางมันนะครับผมก็ใส่มัวๆมันก็ตำนี่วันนี้ก็ตำนะครับนี่ ครับเดี๋ยวใส่นี่ครับหลังหนึ่งจัดการเลยครับตอนนี้ เกี่ยวครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับหนึ่งหลัง แลนไต่ใหม่นะครับช่องแลน หนึ่งหลังมันนี้บบบบปักสัญลักษณ์นะครับอันนี้เอาเหยื่อปูเผามานำนี่เอาปูเผามาเอากับเหล็กมาสี่หลังครับกับเหล็กหายสี่หลัง มีแปดหลังได้พออยู่สี่หลังครับ นี่นี่มันออกมาจากปองนี่แหละพี่น้อง ช่องใส่บ่วงอีกจากหลังมันนี้ดักดักทางกันไว้ครับ วันนี้จริงๆแล้วผมก็อยากใส่กับดักอยู่นะเดี๋ยวผมจะไปใส่บอลที่มันหากินดีกว่า ไปใส่บอลห้อยมันหากินเลย เออเดี๋ยวเขาจะมันนี้ใส่ดักจากสองหลังครับ ดักไว้จากสองหลัง ไปแล้วครับจัดการรอแล้วก็จัดการเลย ครับพี่น้องครับไปครับบานี้ไปบอลจุดเด่นครับเห็นบ่ เห็นรองยางครับนี่รองยาง ยางไว้เลยครับนี่ห้อยคนเขามาใส่ละ ครับจุดเด็ดผมตามร่องนี่แหละครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางขาวๆมันครับจะมันก็แลนอยู่เลยวะ ไปไปนี่นี่ถึงจุดเด็ดละ เบิ่งมีแต่ห้อยมันกล้วยกินกับปูเขาเลยเอากับปูเผามาเหยียบปูเผามา ยางนี่ดีครับพอเห็น มันจะมีทางครับโอ้นี่ทาง นี่แหละพี่น้อง มันจุดเด็ดเลย ว่าผมใส่หมู่บ้านนี่อู้ เบิ่งว่าพี่น้องว่ามันหากินกับปู พุดกับปูกิน เจอกับดักครับมันนี่ นี่ผมใส่บนันหลังหนึ่งบ่วงเมื่อวานวูยังยังตำแล้วก็ใส่ นี่หลังหนึ่ง โอ้ใส่ทางบุญอีก เดี๋ยวจะใส่ซุบๆกันไว้แล้วก็ ใส่กับดักครับผมไปครับพี่น้องผมพอแล้วขอใส่ครับเดี๋ยวมันจะโบเสียเวลาครับ คำแล้วคำแล้ว ทุกคนครับวันนี้ดักบวงหลังหนึ่งครับ ทางมันแนมบ่ค่อยชัดเด้นี่เห็นปะ ดักบวงทางมันบ่ค่อยชัดนะครับแต่ว่า ผมก็มองว่ามันบ่ชัดนะครับ บ่ชัดได้เลยเบิ่งเห็นบ่ ทางนี่แต่มันนี่ ผมใส่บวงหลังหนึ่งนี่ทางนี่นี่มันบ่ชัดนะครับ พี่น้อง แต่ผมใส่เมื่อวานมันคือตำตำสุดหลังเลยนี่อันนี้เนี่ยปู กับบ่วงหนึ่งหลัง ทางมันแบบนี่นี่ทางมัน แต่ไหมพี่ เดี๋ยวเขาเสียเบิ่งนี่ ตึ๊ดๆนี่ ดักไว้แล้วบ่วงกับกับเด็ก ครับทางมันบ่ชัดนะครับนี่แดนมาไหนวะนี่นี่แดนแดนมาพี่แดนมาพี่ ไปพุ่นอีก สมมติมันหลอดมาไหนเดี๋ยวผมสิลองดักบ่วงครับ ดักบ่วงมานี่สองหลังบ่วงสิเบิดครับมีไม้ดัก หลายไม้อยู่ครับแต่บ่วงสิเบิดละ พอแนมเห็นทางอยู่ครับมันนี้บ่ใส่กลับนะครับตัวใส่ไปแล้ว แดนไม่พุ่น ครับนะครับกะสิ รีบดักครับ ครับพี่น้องครับ สวัสดียามค่ำคืนครับไอ้นี่หมาหมาอยู่นี่ครับเป็นมิตร ตัวนี้ตัวดำนะครับนี่ลูกมัน ปักแดงแดง อันนี้เสื้อหนูผีนะครับนี่ตัวนี้เอิญหนูผีตัวดำนี่เอิญซินดี้ และไอ้หนุ่ยวะโอ้ไอ้หนุ่ยนอนอยู่พุ่นอยู่ขอกเฟืองพุ่น พี่น้องแนมไปเห็น นี่ครับมีงัว เถียงนี่เขาไปนะครับเถียงมัดหลายครับ ยายผมเอ้ย ยายผมเขาบอกว่าเขาไม่ได้ครับเถียงนี่ อื้อเขาไปปุ๊บมัดไอเต็มขาครับพี่น้องปุ๊บมัดจังได้หลายฮะ ไปพี่น้องครับจัดการครับไปเบิง หลังแรกเป็นกับดักครับนี่ขางสาเลยครับเดี๋ยวค่อยไปเบิง หลัง หลังที่อยู่ บางปุ่นที่เป็นบ่วงทั้งบ่วงทั้งกับมาเบิงหลังกลับก่อนนี่ไม้กลับก่อน เจอกันไม้กลับครับ ครับพี่น้องครับมาเบิงกลับหลังแรกครับ อยู่ซื่อๆแม่เข้าปาก กับหลังไหนอยู่ซื่อหนูยังบอก กับรอรุ่นเศร้าครับขวยหนู ตลอดแนวนะครับนี่ นี่ตลอดแนวอันนี้ห้อยหมากล้วยครับแต่ยังไม่ใหญ่ครับห้อยหมากล้วยแต่หนูยังไม่ใหญ่นะครับ มาพี่น้องเบิ่งอีกหลัง อยู่ใกล้กัน นี่พี่น้องครับ ไม้นี่ต้องรอรุ่นเศร้าครับผมไปเบิ่งไม้ ไม้ที่มีทั้งบวงมีทั้งกับครับ นะครับไปเจอกันอยู่ไม้นั่นครับไม้นั่นสวยจริงครับ ไม้นั่นหนูแบบแปลนจนแป้นครับพี่น้องไปครับไปเจอกันอยู่ไม้นั่น ครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับหลังแรกครับ นี่ บ่ได้ อันนี้ใส่ไปบ่ได้ หลังแรกมาเฮ้ย มันห้อยหนูซนหรือเปล่าบ่ฮู้ หลังแรกยังบ่ซนครับ เบิ่งหลังสองต่อบาทนี่ อยู่ใกล้ๆกันครับ หลังสองจะชนยัง อุ้ยหลังสองชนครับ ใช่ว่าหลังหลังสองชนครับ เรียบร้อยครับ เห็ดกับเอ้ยเห็ดบวงเรียบร้อยครับ ไปเบิ่งบาง แต่มันซนใช่ว่าหนูมันออกแล้วครับ ก็ไม่ครับยางไปเบิ่งกันนำกันครับผม ข้างหน้านะครับข้างหน้า เดินดีๆครับอย่าไปเหยียบทางของเขานะครับ ไม้นี้ถือว่าสุดยอด สุดยอดมากๆครับ ใช่ละ อุ้ย อย่าบอกว่าเหยียบทางละ โอ้โหชนบวง บวงบวงงอ ใช่เลยอะ นี่ นี่คือรอยอะไร หนูออกแล้ว พี่น้องครับพี่น้องครับหนูออกแล้วครับเรียบร้อยครับ เอาแล้วโอ้โหบ่วงผม เดี๋ยวเห็ดบวงไหมเห็ดบวงไหม พี่น้องครับพี่น้องครับหลังนี้เอาเหมือนกันครับ โอ้โหไม่ พี่น้องเบิ้ง บวงเหลือหูยังน้อยเดียวบวงเหลือหูหน่อยหนึ่ง นี่หลังหนึ่งครับ เดี๋ยวจะไปเบิ้งครับ นี่เดี๋ยวขอเห็ดเห็ดกลับไอเห็ดบวงกันครับ เรียบร้อยครับโอ้โหนี่มาขุดไหมหรือเปล่ายังมีขี่มาครับเนี่ย ปกติผมมองไม่เห็นขี่ครับโต๊ะบัวใหญ่ครับ ไปครับพี่น้องอู้ส้น ส้นเกือบสุดหลังอุ้ยเรียบร้อยพี่น้อง นี่ เป็นไง หลังนี้ก็ส้น บวงก็ส้น แต่กลับโดนเลย เห็นยังครับพี่น้อง หูสุดยอดสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเห็ดบวงแล้วก็เห็ดกลับเอาเอา เหยื่อปู อย่าบอกนะเหยื่อปูบ่ได้มา เอาสวย เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวผมขอกลับไปเอาเหยื่อปูก่อนผมวางเหยื่อปูไว้ได้บุนี่บัดนี้ ครับพี่น้องครับมันมานะครับนี่ให้เบิ่งแต่หาง ไม่อยากให้เบิ่งหลายเดี๋ยวจะติดเหลือง ครับเดี๋ยวก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับใส่ เนี่ยเอาเอาเหยื่อปูเผามาอยู่ครับนี่ เหลือหนึ่งโต๊ะครับปูเผา ครับพี่น้องครับก็สิไปเบิ่งหลังห้ามผุนนะครับผุน หลังนี้พี่น้องครับ หนูยังเอาครับผม ไปเบิ่งบวง เป็นบวงฝั่งนี้คือเงียบใช่ปะ ถือบ่ถือบ่ฮู้ได้คือเงียบแท้นี่แหละบยางแปน ไม่แลนบยางแปนพี่น้องเอ้ย ครับเดี๋ยวเบิ่งกันครับ บวงหลังแรกครับหนูยังบ่แตะครับ หนูยังบ่ออกครับผม มาฟังนี่คือจังหนูคือออกซาแท้ บ่คือกันบ่ นี่ครับหนูยังบ่ออกครับนี่บวง บวงอยู่นิ่งเลย เบิ่งหลังนี้กัน หลังนี้เดี๋ยวปรับเปลี่ยนใหม่ก่อนครับเพราะว่า บวงอยู่สูงครับ แต่ว่าหลังนี้ต่ำครับพี่น้องอุ้ย เบิ่ง หอยต่ำ ปรับแต่งปรับแต่ง เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ปรับแต่งเรียบร้อยเบิ่งหลังต่อไป ว่าสิ มีหอยซูนหรือหมานพอ เบิดละวะเนี่ย เบิดแล้วบ่วงพี่น้อง บ่วงมีหน่อยนึง หลังนี้ยังบ่แลนนี่นี่นี่หลังนี้ยังบ่แลน หนูบันนี้แลนอยู่ตัวเดียวอยู่เบื้องนั้น เฮ้ย อันนี้คือจังเป็นจังสี่ เออมันบ่ได้ตำหรอกพี่น้องอีเกือบเหยียบถึกหนูเฮ้ยถึกเหยียบถึกทางหนู ครับเรียบร้อยแล้วครับ ปรับแต่งเรียบร้อยครับ มาแรงนี่หนึ่งหนึ่งหางครับแรงนี่ หนึ่งหาง ไปไปนะครับกลับบ้านครับ รอรุ่นมื้อเช้าครับผม ครับพี่น้องครับสวัสดียามเช้าๆครับผม นี่ครับกสิพาไป เบิ่งกับหนูวันนี้ครับวันนั้นหนึ่งนี่ไปที่หนึ่งหลัง หนึ่งหลังครับไม้ขางทางซ้ายนะครับไม้ยังมีน้ำนะครับก็เลยใส่บ่วงยากนิดจังหน่อย ดินมันนิ่ม มันจะเสียบบนแอนมันบ่ค่อยมีทางอ่ะมันแลนทั่วครับมันหมามันอยู่นำ พี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งของผมกันครับ พี่น้องครับมาเบิ่งหลังแรกครับ โอ้หลังแรกอยู่ซื่อๆ เดี๋ยวจะเก็บเก็บนี่ออกก่อนครับนี่ โอ้ยหมดกัด พี่น้องครับเบิ่งหลังนี่ครับ อยู่ซื่อๆอยู่หนูใหญ่แล้วบ่วะ มึงส่งอาจสิใหญ่แล้วครับหมามัน อยู่นะครับนี่หมาอยู่ เบิ่งพี่น้องครับมันยังขุดใหม่อยู่ครับนี่ ดินยังเป็นแดงๆอยู่เลยดินยังเป็นแดงอยู่เลย มาครับพี่น้องครับมาหอดหลังแหลกแหกหมานของเขาแหงไม้นี่ไม้นี่มันขึ้นในแต้มหนึ่งครับ ได้กลับครับผม เฮ้ยนกตกใจเบิด มาดูกัน อู้หอยส้นบวง แสดงว่าหนูยังมีอยู่ ให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง หนูยังมีอยู่นะครับแสดงว่ามีโอกาสมาซ้ำในอีกครับ ห้อยส้นบวง พี่น้องครับเบื้องหลังนี่ครับอู้ห้อยส้นไหม อู้มีหนูหนูคั่วนะครับ หนูพี่ มึงพี่น้องอู้ห้อยส้นบวง หมาก็ได้ก็ตามมา ฮี่ไอหมานี่ หนูพี่ ไอหนูผีไอหนูผี หลังนี่บ่ตำนะครับนี่บวงหลังนี่บ่ตำ ก็เก็บผลครับคือว่าอาจจะเป็นหนูครัวครับอ่ะนี่ครับขอนไม้นี่นี่ไปดูสิมีหนู แล้วก็บรรพุนครับมันมาห้อยขาวๆห้อยผมดักกันนั่นก็ห้อยคุยหนูนะครับหนูเห็ดหูหลายครับ ทรงสิเป็นหนูครัวนะครับ บวงหลังนี่อู้บวงหลังนี่ตำ เบิ่งห้อยตำ บวงบวงหลังนี่กัน อู้บวงหลังนี่ห้อยเหยียบ แล้วก็ เรียบร้อย หนูมันแล่นมาจากทางนี้นะครับนี่หนูมันแล่นมา มาปุ๊บมาเรียบร้อยเลยพี่น้อง เห็นปะเรียบร้อย แต้มสองที่เดิม ไปครับเดี๋ยวเก็บบ่วงรอบๆแล้วครับเก็บบ่วงรอบๆ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งแต้มครับนี่เห็นหางเพราะ ยามเช้าหนึ่งแต้มครับยามคืนก็หนึ่งแต้มครับเป็นสองแล้วครับพุ่น เบิ่งฟังพุ่นอีกคือเงียบแต่เนาะฟังพุ่นใส่แต่บ่วงครับ นี่ก็มีแต่ห้อยมันก้อยก้อยกินกับปูนะครับนี่หนูมันหาหากินปูครับ ก็ต้องหาขุดปูมาใส่เป็นเหยื่อปูเผาครับผม ปูเผานี่สูตรเด็ดเลยนี่มาเบิ่งกลับหลังนี่ครับ ขอวางของก่อน นี่ก็เล่นกับเพื่อนครับโอ้กลับหลังนี่ มิดซีรีอู้ขอยิงกันแต่เช้าครับพี่น้อง เสียงตุ้มต่ำตุ้มต่ำแต่เช้าเลย เบิ่งบ่วง บ่มีบ่มีดินเลย ไปน้องเดี๋ยวเก็บกลับหลังนี้ก่อน หลังนี้ บ่มีบ่มีฮอยแลนซนเลย หนูออกไปทางไหนวะคือบ่ได้มาทางนี้ แต่เหมือนสิมีฮอยโกยขวยใหม่เออฮอยโกยขวยใหม่ครับ หนูบ่ออกคือโกยขวยเบิ่งหมา เอ้ยเขาลองเขาเก็บ เก็บบ่วงก่อนนี่ คันบ่วง นี่ครับหนู หนูบ่แลนมาใส่นี่ครับนี่ นี่ขวยมัน หนูแลนขึ้นเส้นบนครับนี่ชน ชนหลังนี่ครับ อืม ชนแบบนี่ ชนหลังเดินด้านเทิงนะครับผุนแลนไปทางผุน ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิเก็บครับ พี่น้องครับวูหลังนี่ตีนี่ นี่ตอนแรกผมว่าที่ใส่นี่แหละเออมันเป็นทางลงมานะครับนี่ทางหนูลงมา นี่ทางไว้นี่ ผมก็เลยใส่ร่องหูนี่ครับ เบิ่งบ่วงผม อือ บ่ถึกได้จังไดวะ หลุดเอาจนสุดอะคิดดู เบิ่ง อือพี่น้องซ้ำครับซ้ำแรงนี่ครับซ้ำวันนี้แหละ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งหลังนี่กันหลังหน้าลางอู้หลังนี่บ่แลน หนูแลนดันเทิงครับ แลนดันเทิงก็ขามให้พุ่นครับขามให้ฟัง นี่ครับ หูสิต้องดักตอนนี้เฮาฮู้แล้วครับว่าหนูแลนฝั่งใดครับเฮาสิได้ดักถึงนะครับเย็นนี่ครับ เอาบ่วงมาจุ่มๆดักจุ่มๆกันหน่อยก็แค่นี้แหละ เอาหล่าโตให้ได้ครับ อู้เห็นบ่หนูแลนเทิง หลังนี่ต่ำ อู้ บ่ถึงอีกแล้ว บ่วงเขาคอเลยนี่เบิ่งพี่น้อง เฮ้ย มือน้องเบิ่งหูบ่วง ห้อยหลุดจนงออ่ะคิดดูอ่ะหนูแลนนั่นถึงครับ มาเฮาฮู้แล้วหนูแลนแบบใดครับเฮาเย็นนี้เฮาซื้อมาใส่ครับตอนนี้ก็หมดบ่วงเรียบร้อยครับ ครับพี่น้องครับกะ ขอจบคลิปเพียงนี้ครับเช้าแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้น แล้วนะครับมื้อนี้ สนิทได้แต้มหนึ่งคืนหนึ่งคืนนี้ก็ได้คืนเมื่อคืนก็ได้แต้มหนึ่งครับพี่น้องก็จบคลิปเพียงนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไม้หนู แรกของปีครับหาบอนใส่ไปเดี๋ยวคนใส่หลายโพด